คือคิดเปรียบเทียบสมัยก่อนที่ เราอยู่สำนักปฏิบัติเนี่ย ความเงียบเป็นเรื่องปกตินะ การพูดคุยนี่เป็นเรื่องผิดปกติ แต่พอเราสนทนาธรรมพอเงียบเนี่ยรู้สึก มันยังไงหันมองหน้าตากันหลักๆว่าเอ๊ะทำไมเงียบ ใช่ไหม เอ๊ะทำไมไม่มีการพูดขึ้นเนี่ยซึ่ง นี่มันตรงข้ามกันนะสมัยก่อนต้องเงียบเนี่ย โทรศัพท์ก็ถูกยึดด้วยอะไรด้วยนะคือ ไม่สามารถจะ พูดคุยอะไรได้อย่างเงี้ยแต่มัน เมื่อเช้าเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งคือพอเงียบปุ๊บรู้สึกพวกเราอึดอัด อยากจะให้มีใคร พูดขึ้นมาให้มีเสียงสนทนาอยู่เรื่อยๆ
ขณะนั้นทันทีนะลืมคิดถึงว่านี่คือความไม่รู้ ความอยากมาแล้ว ความอึดอัดมาแล้วเพราะไม่รู้ว่าขณะนั้นเป็นอะไร อึดอัดก็เป็นธรรมะ และลักษณะของอึดอัดเนี่ยไม่ใช่เรา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะละความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือความเป็นตัวตนก็คือว่าต้องรู้ว่านั่นคืออะไร กำลังเงียบอย่างเงี้ย มีธาตุรู้ไหม เห็นไหมคะ แล้วก็ทรงแสดงไว้ไม่ให้เราเข้าใจผิดเลยธาตุรู้มีทั้งจิตทั้งเจตสิกความรู้สึกขณะนั้นเป็นยังไง กลายเป็นเรา เพราะฉะนั้นจนกว่าจะหมดความเป็นเรา ไม่มีข้อสงสัยเลยค่ะถ้าไม่ใช่อย่างนี้คือไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แต่พอมาฟังท่านใช่ มันอึดอัดคือโทสะ มันนึกออกตอนที่ท่านอาจารย์พูดถึงนะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นจึงมีการสนทนาธรรมไงค่ะ
ใช่ครับ
ประโยชน์เพราะว่าเป็นมงคล ทำให้สิ่งที่เราไม่รู้และไม่เข้าใจเนี่ยค่อยๆเข้าใจขึ้น
ครับ เมื่อเช้านึกไม่ออกจริงๆแต่ว่าอึดอัดก็นึกไม่ออกว่า
เพราะอะไรฮะคุณหมอเพราะอะไรลองตอบสิ
มันยังไม่คุ้นเคยกับความเป็นธรรมะครับท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะมันเป็นอนัตตาใครเปลี่ยนให้เป็นอื่นไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นอย่างนั้นแหละแต่ปัญญาถ้าสะสมไว้เนี่ยเขารู้ทุกอย่าง นั่นจึงจะเป็นปัญญา ในที่ทุกแห่งด้วยและโดยความเป็นอนัตตาด้วยเพราะฉะนั้นสำนักปฏิบัติจึงทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ให้คนเนี่ยเข้าถึงความเป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา ทุกอย่าง
จริงๆแล้วเมื่ออยู่กับความเงียบเนี่ย มันก็ไม่ใช่เฉพาะจะมีแต่ความอึดอัดนะ บางทีเงียบอาจจะกลัวก็ได้ หรือเกิดสภาพธรรมะอื่นๆก็ได้ค่ะ
บางทีก็ชอบจะนอนไงต้องเงียบ พอเงียบแล้วชอบใช่ไหมคะจะได้หลับเห็นไหมคะ
ค่ะท่านอาจารย์
สภาพเงียบเงียบอะนะคะ ขณะที่เงียบอะมีธรรมะไหม เข้าใจว่ามีธรรมะ แล้วแต่ว่าจะเป็นคิดเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรส ผัส แล้ว ถามอาจารย์ว่า สภาพธรรมะลักษณะสภาพธรรมะที่เงียบอะค่ะเป็นธรรมะอะไรอะคะ
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ
วันนี้เมื่อเช้าเนี่ย มันมีข้อเปรียบเทียบนิดหนึ่ง คือตอนที่ เงียบอะนะฮะผมคิดสองอย่าง คือคิดเปรียบเทียบสมัยก่อนที่ เราอยู่สำนักปฏิบัติเนี่ย ความเงียบเป็นเรื่องปกตินะ การพูดคุยนี่เป็นเรื่องผิดปกติ แต่พอเราสนทนาธรรมพอเงียบเนี่ยรู้สึก มันยังไงหันมองหน้าตากันหลักๆว่าเอ๊ะทำไมเงียบ ใช่ไหม เอ๊ะทำไมไม่มีการพูดขึ้นเนี่ยซึ่ง นี่มันตรงข้ามกันนะสมัยก่อนต้องเงียบเนี่ย โทรศัพท์ก็ถูกยึดด้วยอะไรด้วยนะคือ ไม่สามารถจะ พูดคุยอะไรได้อย่างเงี้ยแต่มัน เมื่อเช้าเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งคือพอเงียบปุ๊บรู้สึกพวกเราอึดอัด อยากจะให้มีใคร พูดขึ้นมาให้มีเสียงสนทนาอยู่เรื่อยๆ มันก็เป็นข้อเปรียบเทียบที่รู้สึกได้ว่า มันก็เป็นเรื่องแปลกๆดีนะฮะคือความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ
ค่ะ ขณะนั้นทันทีนะลืมคิดถึงว่านี่คือความไม่รู้ ความอยากมาแล้ว ความอึดอัดมาแล้วเพราะไม่รู้ว่าขณะนั้นเป็นอะไร จนกว่าเสมอกันหมด ไม่ว่าจะเงียบจะดังจะพูดจะคุยจะร้องเพลงจะทำอะไร สะสมมาใช่ไหมคะและถูกเก็บถูกกดไว้เนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะรู้ว่าไม่ว่าอะไรทั้งนั้นค่ะคือไม่ใช่เราเหลียวซ้ายแลขวาทำอะไรก็ไม่ใช่เราทั้งนั้น เป็นธรรมะทั้งหมดเนี่ย ต้องเข้าใจจนอย่างนี้นะถึงจะพ้นจากความเป็นทาสของโลภะได้ เพราะมันไม่ใช่เราไง แล้วก็ยังไปเป็นเราอยู่นั่นแหละ เราได้ความอยากฟังธรรมะก็อยากอย่างนี้ใช่ไหมก็ทับถมเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นค่อยๆคลายลงไปด้วยความเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ติดอยู่อย่างนั้นนะ อย่างเมื่อกี้นี่ก็ติดแล้วใช่ไหมอึดอัดแต่ตรงนั้นน่ะ เป็นธรรมะหรือเปล่า เห็นไหมคะ ต้องถึงอย่างนั้นน่ะอึดอัดก็เป็นธรรมะ และลักษณะของอึดอัดเนี่ยไม่ใช่เรา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะละความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดหรือความเป็นตัวตนก็คือว่าต้องรู้ว่านั่นคืออะไร กำลังเงียบอย่างเงี้ย มีธาตุรู้ไหม เห็นไหมคะ แล้วก็ทรงแสดงไว้ไม่ให้เราเข้าใจผิดเลย ธาตุรู้มีทั้งจิตทั้งเจตสิก ความรู้สึกขณะนั้นเป็นยังไง กลายเป็นเรา เพราะฉะนั้นจนกว่าจะหมดความเป็นเรา ไม่มีข้อสงสัยเลยค่ะ ถ้าไม่ใช่อย่างนี้คือไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสแล้วจะเปลี่ยนได้เลยฮะ ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาเนี่ย ตรัสแล้วจะเปลี่ยนเหรอ พระองค์น่ะตรัสรู้ตามความเป็นจริง สภาพธรรมะเปลี่ยนไม่ได้ถึงที่สุด แล้วเราฟังเราจะไปเปลี่ยนเหรอ แสดงว่าเราไม่เข้าใจพระปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นขณะนั้นนะฮะ ถ้าฟังธรรมะจนมีปัจจัยที่จะรู้ว่าขณะนั้นเป็นอะไร รู้ว่าไม่ใช่เรา จะเงียบหรือจะอะไรก็เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นเครื่องพิสูจน์เครื่องทดลองเนี่ยคือปกติธรรมดา เดี๋ยวเงียบเดี๋ยวสนทนา ดูสิ รู้หรือยังว่าเงียบนั่นก็เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นความไม่รู้เนี่ยมีนะคะ แต่ไม่ปรากฏต่อเมื่อปัญญารู้ จึงจะปรากฏ
จริงๆแล้วความเงียบเมื่อเช้ามันก็ทำให้เข้าใจ มากขึ้นนะครับว่าจริงๆแม้แต่ความเงียบก็เป็นธรรมะเหมือนกัน
แต่ว่านะคะ
ครับ
คำหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลย ลืมคือผิด ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา จะเกิดเราก็ไม่รู้ ใช่ไหมคะ เกิดระดับก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอะไรจะเกิดรู้ได้เลย ไม่มีทางอะค่ะ ไม่มีทาง เราจะเงียบกันอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ใช่ไหมคะ ไม่รู้เลยสักอย่าง นี่คือธรรมะ ความเข้าใจธรรมะจริงๆ เพราะฉะนั้นความเป็นเราเนี่ยตั้งแต่เกิดเลย แล้วก็ไม่ใช่ชาติเดียว แล้วก็ได้ฟังธรรมะ มีโอกาสได้เข้าใจเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแต่ละชาติ เหมือนอดีตสาวกค่ะ ท่านเกิดแล้วเกิดอีก ท่านก็มีความเข้าใจเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ไม่อย่างนั้นก็ไม่ถึงการที่จะเข้าใจสิ่งซึ่งมีจริงๆทุกชาติอะ เพราะว่าไม่มีเรา แต่เป็นการเกิดขึ้นของธรรมะ แต่พอไม่รู้นะ เป็นโน่นเป็นนี่และเป็นเรา จนกว่าจะตายไปก็ไม่รู้อีก เกิดมาใหม่ก็ไม่รู้อีก จนกว่าจะได้ฟังคำ ซึ่งค่อยๆเข้าใจขึ้นทีละเล็กทีละน้อย
เมื่อเช้าอาจารย์ครับ มี เงียบอยู่พักหนึ่ง แล้วความที่ ไม่ไหวในความเป็นธรรมะ มันก็อึดอัดและไม่ไหวแต่พอมาฟังท่านใช่ มันอึดอัดคือโทสะ มันนึกออกตอนที่ท่านอาจารย์พูดถึงนะฮะ
ค่ะเพราะฉะนั้นจึงมีการสนทนาธรรมไงฮะ
ใช่ครับ
ประโยชน์เพราะว่าเป็นมงคล ทำให้สิ่งที่เราไม่รู้และไม่เข้าใจเนี่ยค่อยๆเข้าใจขึ้น
ครับ เมื่อเช้านึกไม่ออกจริงๆแต่ว่าอึดอัดก็นึกไม่ออกว่า
เพราะอะไรฮะคุณหมอเพราะอะไรลองตอบสิ
มันยังไม่คุ้นเคยกับความเป็นธรรมะครับท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะมันเป็นอนัตตาใครเปลี่ยนให้เป็นอื่นไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นอย่างนั้นแหละแต่ปัญญาถ้าสะสมไว้เนี่ยเขารู้ทุกอย่าง นั่นจึงจะเป็นปัญญา ในที่ทุกแห่งด้วยและโดยความเป็นอนัตตาด้วยเพราะฉะนั้นสำนักปฏิบัติจึงทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ให้คนเนี่ยเข้าถึงความเป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา ทุกอย่าง
ไม่ทราบว่าเดี๋ยวถ้ากับท่านอาจารย์ค่ะคำถามนี้ไม่รู้ว่า มันจะ ควรไหมแต่ว่าท่านอาจารย์คะ สภาพเงียบเงียบนะคะ ขณะที่เงียบมีธรรมะไหมเข้าใจว่ามีธรรมะแล้วแต่ว่าจะเป็นคิดเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรส ผัส แล้ว ถามอาจารย์ว่า สภาพธรรมะลักษณะสภาพธรรมะที่เงียบอะค่ะเป็นธรรมะอะไรอะค่ะ อาจารย์
มีอะไรเกิดหรือเปล่า
มีอะไรเกิดมีค่ะ
และที่เกิดนั้นเป็นเงียบหรือเปล่า
ที่เกิดไม่ใช่เงียบ
ก็แสดงอยู่แล้วไง ว่าธรรมะต้องมีลักษณะ คุณแอลไม่มีอะไรเนี่ย แล้วไง
และจะ <laughs> คือเอาเข้าใจว่าขณะที่เงียบอะมีธรรมะอยู่แล้วมันต้องมีแต่ไม่รู้ว่าอะไรนะคะทีนี้ลักษณะของเงียบอะค่ะท่านอาจารย์
แต่ไม่รู้ว่าอะไร เดี๋ยวนี้ก็เงียบเวลาไม่มีใครพูด พอพูดก็ไม่เงียบแต่พอไม่พูดก็เงียบก็ธรรมดา
พูดก็เงียบ ทีนี้ ถ้า
แต่ไปสงสัยตอนเงียบมากๆ
สงสัย ไม่ใช่ไม่สงสัยขณะเงียบเอาสงสัยเขา เงียบเนี่ยบัญญัติคำว่าเงียบ
คุณแอลมีอะไรเกิดหรือเปล่า
มีค่ะ
ต้องบอกมาถ้าบอกว่ามีสิ่งนั้นคืออะไร
เห็น
ก็เห็น
เห็นเข้าใจค่ะ
ก็เห็นก็เห็นสิ แล้วไปถามอะไร
เงียบอะมันมีสภาพ
ก็เห็นมันเงียบไหมล่ะเห็นมันเงียบไหม
เห็นก็เงียบ
อ้าวก็นั่นน่ะสิ
ได้ยินก็เงียบได้ยินไม่เงียบหมายถึงว่าได้กลิ่นก็เงียบอ๋อ โอเคเข้าใจแล้วค่ะ
ไม่มีใครได้ยินเสียงพี่แป๋วไออยู่ในห้องเรือนรับรองเหรอฮะทำไมหนูได้ยินเนี่ย ตั้งนานเนี่ย
ตอนนี้หมอตอบเลย ทำไมได้ยินทำไมหมอได้ยินตอบเลย ทำไมคนอื่นไม่ได้ยินแต่ทำไมหมอได้ยินตอบสิคะ
ก็มีธรรมะปรากฏที่หู เสียงกระทบกับหู
เป็นอนัตตา
ก็เกิดอาการได้ยินใช่
เป็นอนัตตาใครจะได้ยินใครไม่ได้ยินเนี่ยบังคับบัญชาไม่ได้ ใช่ไหมฮะที่คุณหมอบอกชัดๆว่าคนอื่นไม่ได้ยินแต่หมอได้ยินเหมือนเวลาเนี้ยคนอื่นกำลังเจ็บ คนอื่นเห็นเลือกไม่ได้สักอย่างเดียว
อาจารย์คะขอสนทนากับน้องแอลเรื่องเงียบ พอฟังนี้ปุ๊บหนูก็จะคิดอย่างนี้เลยว่า ถ้าเรียนนะทางตาก็สว่างอย่างเดียว แล้วก็ ไม่เงียบอะที่มีเสียงก็คือทางหูเท่านั้น
มืดทุกอย่างมืดหมด
ไม่ค่ะทุกอย่างมืด แล้วถ้าถามเงียบเนี่ยก็คือในขณะที่ไม่มีเสียงปรากฏกับจิตได้ยินน่ะก็คือเงียบ
เข้าใจค่ะตอนนี้เอาเข้าใจตอนแรกคิดว่าคำว่าเงียบเนี่ยมันจะเป็นบัญญัติคำแต่จริงๆแล้วอะท่านอาจารย์พูดเอาเข้าใจแล้วว่าก็ในขณะที่เงียบเนี่ยขณะที่เราได้ลิ้มรสเนี่ยมันก็เงียบ ได้กลิ่นมันก็เงียบอย่างเงี้ยเราก็จะไปหาอะไรเพราะยังไงมันก็ต้องมีสภาพธรรมะเกิดขึ้นในขณะนั้นแต่เราไม่รู้เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ พอเงียบนานก็สงสัย
สงสัย
เพราะเหตุว่าเห็นก็เงียบ
ค่ะ
พอเราไม่พูดมันก็เงียบ
ก็เงียบใช่ค่ะ
ไม่สงสัยแต่พอเงียบนานๆสงสัย
ถูก เพราะเวลาที่เราอยู่คนเดียวมันก็เงียบอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจค่ะแต่
ก็ใช่ เพราะฉะนั้นสงสัยมีจริงเห็นไหมฮะ
เข้าใจ
ดับด้วยโสตาปัตติมรรค
ค่ะ
กราบท่านอาจารย์ค่ะ เมื่อเช้าที่เงียบอะค่ะแต่ถ้ามีความอึดอัด ขณะนั้นหวั่นไหว
มีจริงไหม
มีจริงค่ะ
เป็นเราหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่เรา
เห็นไหมมีแต่กว่าจะรู้ว่าไม่ใช่เราตรงนี้แหละ
ค่ะแล้วความ
ที่ ถ้าไม่รู้ก็คือเป็นเรา
ค่ะแล้วความหวั่นไหวมันก็มาหลากหลายรูปแบบ
และลองคิดดูนะถ้าปัญญาเกิด โอ้โหคิดดูก็แล้วกันไม่ใช่เราเลย และกว่าปัญญาจะเกิดก็คิดก็แล้วกันใครจะไปบังคับให้ปัญญาเกิดก็ไม่ได้ แต่กี่ชาติก็ตามแต่ ปัญญาต้องรู้ไม่รู้ไม่ละ เพราะฉะนั้นเราก็รู้ได้เลยกำลังเงียบและอึดอัดอะไม่รู้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมเป็นเราทั้งนั้นเลยก็แสดงชัดเจนว่าความเป็นเราเนี่ยมันมาในรูปแบบต่างๆ
พูดถึงความเงียบนะอาจารย์ ผมก็นึกถึงตอนที่พระพุทธเจ้านั่งอยู่ใต้ต้น คือท่านนั่งอยู่ในความมืด แต่ ผมทราบที่ท่านอาจารย์พูดเมื่อกี้คือเรื่องของปัญญา เพราะฉะนั้นขณะที่ท่านเงียบทุกขณะจิตท่านมีปัญญาทำให้รู้สึกว่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆ แต่ว่าเป็นปัญญาตรงนั้นนะฮะ ลึกซึ้งขนาดไหนผมอยากให้ท่านอาจารย์อธิบายคุยให้พวกเราฟังนะฮะ
ทุกคำของพระองค์หลังตรัสรู้คือคำที่พระองค์อธิบาย
แต่ตอนนั้นท่านยังไม่ได้ตรัสรู้นะฮะ
เมื่อตรัสรู้แล้วทุกคำเป็นคำที่กล่าวถึงธรรมะเป็นคำอธิบายทั้งหมด
ครับ ครับครับ
ไม่ต้องไปอาศัยคำอื่นเลยเพราะฉะนั้นคุณหมออยากรู้ฟังคำของพระเจ้าแล้วก็เป็นคำอธิบายหมด
ใช่ครับคือตอนนั้น ก็นึกถึงตัวเองครับท่าน ถ้า เดินไปในที่มืดๆอย่างเงี้ยก็กลัวแทบตายแล้วใช่ <laughs>
พระจันทร์สว่าง
แต่ท่าน อ๋อพระจันทร์สว่างเลยครับ
15 ค่ำท่านพระสารีบุตรปรินิพพาน
ใช่ครับครับครับ
วันลอยกระทง
จริงๆแล้วเมื่ออยู่กับความเงียบเนี่ย มันก็ไม่ใช่เฉพาะจะมีแต่ความอึดอัดค่ะ บางทีเงียบอาจจะกลัวก็ได้ หรือเกิดสภาพธรรมะอื่นๆก็ได้ค่ะ
บางทีก็ชอบจะนอนไงต้องเงียบ
<laughs>
<laughs> พอเงียบแล้วชอบใช่ไหมคะจะได้หลับเห็นไหมคะ
ค่ะท่านอาจารย์ แล้วแต่จริงๆ
แน่นอนค่ะและไม่มีใครรู้ด้วยว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้อสำคัญให้มั่นใจได้เลยแม้แต่จะตายยังได้เลย ได้หมดหนึ่งขณะจิต หนึ่งขณะไม่มีทางรู้เลยค่ะ แล้วก็พอจุติ ดับปฏิสนธิหนึ่งขณะต่อกันเลยไม่มีทางรู้ เพราะฉะนั้นใครจะเกิดก่อน ไม่ต้องพูดเรื่องตายนะใครจะเกิดก่อน ยังไงก็เกิดแน่แต่ใครจะเกิดก่อน เงียบอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เงียบนิดหน่อยไม่สงสัย
เงียบ
เงียบ
แต่เงียบ
มากๆสงสัย
ท่านอาจารย์ถ้าแต่เงียบแต่เมื่อกี้หนูคิดว่าธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าศึกษาจริงๆ ศึกษาความจริงที่มีอยู่ในขณะเนี้ย
เพราะโอกาสจะได้ฟังไม่ง่าย และโอกาสที่ได้ฟังคำจริงๆและโอกาสที่จะเข้าใจความลึกซึ้ง ถ้าไม่มีการเริ่มเข้าใจตามลำดับไม่มีทางที่จะรู้ถึงความลึกซึ้งของแม้แต่คำว่าธรรมะ ที่จะเป็นธรรมะก็คือไม่ใช่เราเลยสักอย่างทั้งหมดเป็นธรรมะหมด เป็นแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง แล้วเมื่อไหร่จะได้ฟังอีกใช่ไหมคะ เท่านั้นเอง ถ้าฟังอีกก็เข้าใจอีกนี่เป็นของแน่นอนนะ
อาจารย์คะ พอเงียบๆก็ให้นึกถึงว่าทริปเนี้ยนะ ก็คนคือปกติไม่ว่าจะที่ไหนนะทั้งมูลนิธิทั้งอะไรเนี่ยกว่าจะจบอ่ะกว่าจะนิ่งอ่ะ ก็คือเข้าเข้าออกออกกันอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา
หมายความว่าไง
สมาชิกทริป สมาชิกลูกทัวร์คนที่มาเนี่ยเดี๋ยวคนนั้น คนเนี้ยไม่มาคนนี้มาอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์เวลาพี่เดือนฉายจัดก็จะประมาณนั้น ทีนี้ ครั้งเนี้ยก็คือน้องใหม่ก็จะมีคุณเอกับคุณแป๋ว ที่เวลาเรียนให้ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็ยังนึกไม่ออกแต่คุณเอพอนึกออกพัฒนัน เสร็จ เล่าให้ฟังหนูก็บอกโอ้ยสบายเลยสองคนมาเนี่ยผู้คนใหม่ แบบรับรองเลย
คุณเอไม่ใหม่เนี่ย
ได้สนทนากับท่านอาจารย์แบบ
อ๋อใหม่สำหรับสนทนาธรรมที่นี่
หมดคราวนี้แล้วก็เหมือนกับว่า
นอกสถานที่
เห็นหลายครั้งก็ชอบถามคุณแป๋วก็เหมือนกัน ใจหนูก็นึกโอ้ยสบายแล้วมีสองคนเนี่ยเดี๋ยวถ้าอาจารย์เกื้อกูล สองคนนี้เราก็ได้ฟังไปด้วย ถ้าอาจารย์เนี่ยอนัตตาค่ะปรากฏว่า
ไม่ถามเลย
ไม่ถามเลย
<laughs>
ทำไม ขอโทษนะคะ ด้วยความใหม่เนี่ยแหละค่ะ ทำให้แบบ เกรง เกรงแบบ ว่า เอ๊ะ เราจะผิดคิวหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง พอเจอบรรยากาศตอนที่เงียบเนี่ยค่ะ ก็คิดไปเอง แล้วก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น แบบ <chuckles> แบบ <chuckles> แบบเอ๊ะ
ไม่มีเรื่องจะพูด <laughs> ค่ะ
คือหนูจะแบบพยายาม เหมือนจับจ้องอยู่ที่ท่านอาจารย์นะคะ ก็เลย เอ๊ะ วันนี้ท่านอาจารย์ ไม่สบายหรือเปล่า วันนี้ท่านอาจารย์ไม่ค่อยพูด ไม่บรรยาย ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ กังวลใจ แล้วก็คิดไปเองต่างๆ จนกระทั่งไปคุยกันเองแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่เงียบคือชั่วขณะที่เสียงปรากฏเท่านั้น นอกจากนั้นเงียบหมด
พุทธัง สารณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารณัง คัจฉา มิสังฆัง สารณัง คัจฉา มิ